การปรับปรุงวิธีการประมาณค่ามิติเศษส่วนสำหรับภาพระดับสีเทา ค่ามิติเศษส่วนหรือค่า FD คือตัวอธิบายคุณลักษณะที่นิยมใช้ในการประมาณค่าวัตถุที่มีความซ้ำซ้อนซึ่งพบได้ทั่วไปในธรรมชาติ มิติเศษส่วนถูกนำมาใช้ในงานหลากหลายประเภท ทั้ง Pattern Recognition, Texture Analysis, Segmentation, Medical Signal Analysis. Box Counting Box Counting เป็นวิธีการที่นิยมนำมาใช้ในการประมาณค่า FD ขั้นตอนการทำงานของ Box Counting คือ การแบ่งภาพออกเป็นกล่องในไซส์ต่างๆ จากนั้นทำการนับจำนวนกล่องในแต่ละไซส์ นำข้อมูลที่ได้มาพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนกล่องและไซส์ของกล่อง ต่อมามีงานวิจัยที่นำเสนอวิธีการแบ่งกล่องออกเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งช่วยให้ Box Counting มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งสองวิธีสามารถใช้ได้แค่กับภาพขาวดำเท่านั้น ซึ่งภาพในธรรมชาติส่วนใหญ่ล้วนเป็นภาพสี Differential Box Counting จึงถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับภาพสี โดยนอกจากแกน x y ที่ใช้ในการบอกพิกัดของภาพแล้ว ในแกน z ยังใช้บอกค่า intensity อีกด้วย ขั้นตอนการทำงานเริ่มจากแบ่งภาพออกเป็นกริดในแกน x y และแบ่งความสูงของกล่องในแกน z จำนวนกล่องที่นับจะเท่ากับความต่างของกล่องสูงสุดและกล่องต่ำสุด จากนั้นจึงหาผลรวมจำนวนกล่องของทุกกริดและทำการพลอตกราฟ แต่ DBC ก็ยังมีปัญหาที่เรียกว่า overcounting Overcounting เกิดจากความต่างของกล่องที่มากเกินไป ทำให้เมื่อนับกล่องออกมาแล้วได้กล่องมากกว่าที่ควรจะเป็น งานวิจัยนี้จึงได้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหา Overcounting ด้วยการนำเอาเทคนิคการแบ่งกล่องสามเหลี่ยมมาประยุกต์ใช้ โดยในขั้นตอนการแบ่งกริดนั้น เราจะใช้แพทเทิร์นทั้งสองแบบในการแบ่งกริดออกเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นคำนวณจำนวนกล่องของแต่ละกริดและหาค่าเฉลี่ยของแต่ละแพทเทิร์น จำนวนกล่องที่ต้องนับเลือกจากแพทเทิร์นที่มีค่ามากที่สุด Triangle DBC เป็นการนำเอาการแบ่งกล่องสามเหลี่ยมมาประยุกต์ใช้กับ DBC ในขั้นตอนแรกทำการกำหนดไซส์ที่ใช้ในการแบ่งกริด จากนั้นแบ่งภาพออกเป็นกริด นำแต่ละกริดมาผ่านกระบวนการแบ่งกล่องสามเหลี่ยม คำนวณหาจำนวนกล่องของแต่ละกริด เลือกจำนวนกล่องจากแพทเทิร์นที่มีค่ามากที่สุด จากนั้นทำแบบนี้กับทุกๆกริดเพื่อหาจำนวนกล่องของไซส์นั้น เมื่อได้ครบทุกไซส์แล้ว จึงนำเอามาพลอตกราฟเพื่อหาค่า FD จากผลการทดลองพบว่าการแบ่งกล่องสามเหลี่ยมช่วยให้ DBC มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากนั้นจึงทำการทดลองกับวิธีการอื่น ซึ่งก็พบว่าให้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าเดิม จึงสรุปได้ว่าการแบ่งกล่องสามเหลี่ยมช่วยแก้ปัญหาการเกิด overcounting ได้ จึงส่งผลให้ค่า error ลดลง และการนับกล่องมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น